สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาติดตามภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย โครงการฟาร์มต้นแบบโคก หนอง นาโมเดล นทพ. ได้จัดกำลังพลดูแลและให้อาหารปลาในบ่อของโครงการฟาร์มต้นแบบของศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการ 70 พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้องค์ราชัน ณ ศูนย์เรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส นี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตรับผิดชอบของหน่วยค่ะ